ปั่นสิเก้าโอ้ สิเก้าสิเก้าปั่นแล้วจังหวะ ยิงโอ้ปั่นโอ้สิเก้าจะที่หนึ่งแล้วโอ้สิเก้าปั่นแล้วปั่นแล้ว เอาผมอยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมวันนี้อยู่กับใครผม
เช่นเก้าครับ
นี่เซียนเก้าแขกรับเชิญของเราเอามาเลือก โอ้ จะได้เป็นนี่ เอาวัด เป็นมา อะไรนี้เซียนเก้าครับผม นี่ฮะศึกชิงเจ้ายุทธภพ การะ โซโร โกฮัง นารูโตะเอาละครับผมมาแล้วฮะ เอานี่
อืม
เสียงเกล้าเสียงเกล้าโอ้
โอ้
ตายกันไปหมดอาโจ พี่ยะห้ามออกเขตนะเสียงเกล้า ทำไปตายโอ้ เสียงเกล้าเสียงเกล้า นี่ ชุบ เสียงเกล้าลงตุ้ม ทำตายระวังระวังนี่นี่ตีตีตี พลังคือเตาโกหัง เดี๋ยว โอ้เราไว้ โอ้โหเสียงกล้าวบางอาจ โอ้ ปล่อยปืนใหญ่สับพันโบรกันเลยขึ้นทะเลทราย นี่ นี่ โอ้โหเสียงกล้าวโอ้โหปล่อย ขึ้นทะเลทราย เสียงกล้าวเสียงกล้าวผมเสียงกล้าว เฮ้อเฮ้อโอ้โห บางงานบางงาน ต้องกินคือทะเลทรายคือทะเลทราย เอา ชึ่ง ทำไปตายโอ้สิก่อนทำไปตาย หลายเทื่อแถวว่า นี่นี่ นี่ อย่าเด็ดโอ้ ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะ โดนไปดิ โดนไปดิพวกแกนะ มาแล้วไม่ตายเอ้ยสิก็โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนโดน slow motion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  จงโดนไปซ้าย คือทะเลทรายคือทะเลทราย
เฮ้ย
เสียงกล้าวยังไงเสียงกล้าวผมจึ๊กเอ้ย ตายแล้ว เอาไปกินต้องหายไปให้หมดเอา โอ้โห เธอ โดนโอ้ย คุณลูกเกนะเหรออะไรคุณลูกเกนะเหรออะไรคุณลูกเกเรียบร้อยเคโอไปผมนี่อ่ะคือ
เคโอ
ซันจิ ลูฟี่ โกคู คาคาชิ มาผมเริ่มได้ผม เฮ้ยโจ้ เหนือสันมันซะ เราเอ้ยว่ากิ๊บ นี่โอ้โหจิ๊บโอ้โห โดนไปแล้วโดนไปแล้วโอ้ยเสียงกล่าวโอ้โหเสียงกล่าวทำให้ตายไปหุ่นเสียงกล่าวอยู่นอกโลกแล้วผมเสียงกล่าวจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยมา เนื้อสัน ฮู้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  เฮ้ย เอ้ยโงกุลมันนำเอ้ยเราปั่นสิเก้าโอ้ยสิเก้าปั่นแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย เก้าปั่นแล้วโอ้โหโอ้ระวังระวังเสียงกล้าวระวังเสียงกล้าว
อืม
เออ อะไรวะ มันปั่นอีกแล้วเสียงกล้าวมันปั่นอีกแล้วโดนอีกแล้ว อันตรายอันตราย ฮึชุชุชุ สวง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  ยิง โอ้เสียงกล้าวโอ้เสียงกล้าวมาแล้วเสียงกล้าวเสียงกล้าวนั่นนะเสียงกล้าวมาแล้ว
เอ้ย
หวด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  เสียงกล้าวเสียงกล้าวนี่ยิง ยิง ยิงโอ้ ปั่นโอ้เสียงกล้าวจะที่หนึ่งแล้วโอ้โห เสียงกล้าวมันโกงแล้วเสียงกล้าวมันโกง
เอ้ย
พึ่งพึ่งพึ่ง พึ่งพึ่งเสียงกล้าวเสียงกล้าวเอ้ยระวังปั่นระวังเสียงกล้าวมันปั่น นี่โอ้ ชิโก้เสียงกล้าว บังอาจนี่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 เสียงกล้าวเหรอเสียนกล้าวเหรอเสียนกล้าวเหรอเสียนกล้าวเหรอ ถอยไปก่อนถอยไปก่อนเออมันปั่นอีกแล้วเสียงกล้าวมันปั่นอีกแล้วเล่นแค่เดิม นี่ เอ้ย กระโดนกระโดน อ้าวว่าเขามันก็มาอย่างนี้อู้ ไปก่อนสิเก้าอันตราย โอ้อันตรายเสียงเก้าโอ้เสียงเก้าที่หนึ่งอยู่โอ้โห เสียงเก้าปั่นอีกแล้วเสียงเก้าปั่นอีกแล้วเสียงเก้าไปอีกแล้วโอ้โห
เอาเยอะ
เนื้อหันมันสออุด อันสอ เสียงเก้าที่หนึ่งเสียงเก้าที่หนึ่งปั่นอีกแล้วเสียงเก้าปั่นอีกแล้วโอ้เสียงเก้าเสียงเก้า เสียงเก้ามันเอาเสียงเก้าเด็กมันเอาเด็กมันเอาเด็กมันเอา40 วิอยู่ยังเหลือเวลาเยอะ มา พวกแก โจมตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเสียงเก้ามันอันตราย เฮ้ยลงมาแล้วโอ้ นี่ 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 โดนไปเด็โดนไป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  ไปเออเราปั่นเราปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้ว สิงเก้าจะที่หนึ่งครับผมอะไรสิเก้า สิบโอ้โอ้ ปั่นอีกแล้วสิเก้าปั่นอีกแล้วโอ้ทำ สองหนึ่ง ใครชนะใครชนะใครชนะโอ้โหเสียงเก้าที่หนึ่งโอ้โห ของจริงเสียงเก้าเริ่มในซาสึเกะมา
Get ready. Fight!
เฮ้ยจูจูโอ้โหมันปั่นแล้วมันปั่นสิเก้าปั่นอีกแล้วสิเก้าปั่นอีกแล้วโอ้โหเสียงเก้าไม่ธรรมดา เสียงเก้าไม่ธรรมดาเนโดนเนโดนเออปั่นอีกแล้วสิเก้าปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้ว ไฟนอลกับโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงเก้ามันเอา สิเก้าเลยตัวโอ้มันปั่นอีกแล้วสิเก้าปั่นอีกแล้ว สิเก้าโอ้โหเฮ้ยเสียงเก้าโอ้โหจัดแล้วผมจังหวะนี้ สิเก้าเอาดิเอาดิเออ นี่นี่นี่เฮ้ยนี่เอาเหรอ สิเก้าอ่ะอันตรายผม รับไปใช่ไหมแบบแล้วจะทำคนแกนะฮะ เฮ้ยไปเร็ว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 โอ้โห เฮ้ยสิเก้าจะชนะแล้ว อันตรายผมสิเก้าผม อัดสิเก้าไปก่อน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  โอ้โห เฮ้ย เก้าเสียเก้า อันตรายผมเสียเก้าผมมันฟูมเสียเก้าผมฟูม นี่เอ้ย นี่เออ เสียเก้าโอ้โห มา อันตรายผมเสียเก้า เฮ้ยเสียเก้าอีกแล้วเสียเก้าปั่นอีกแล้วโอ้ไฟโอ้โหมาแล้วเข้า รถไป ลงขึ้นลง ลงไม่โดนอีกโอ้โห แก้วผมไม่เหลือแล้วผมแก้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วเส้น นี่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 ทุบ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 โอ้เรียกป้องกันสิเก้าเรียกป้องกันแล้วอันตรายของ อันตรายผมจะวันนี้เอ้ยมันปัน สิเก้า มาเดิน ปั่นหมดยัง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 โอ้โหในตัวใหญ่แล้วผมพักกระเตา โอ้โหผมไม่เหลืออะไรทั้งสิ้นนะจังหวะนี้สิเก้าเล่นไปเยอะ ไฟนอลแฟตพุ่งลง สี่เก้าปั่นแล้วสี่เก้าสี่เก้าปั่นอีกแล้วสี่เก้าอันตราย มามามาเราต้องเล่นแบบนี้ สี่เก้าปั่นอีกแล้วสี่เก้าปั่นอีกแล้ว อือ อือ เออ เออ เอออืม เออเออ ตัวอยู่ สีเก้าสีเก้าอันตรายถอยก่อนถอยก่อน นี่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  นี่นี่นี่เออเออ นี่นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วสีเก้าสีเก้าเออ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  เออสีเก้าสีเก้าเรา โอ้โหเซียนกล้าวชนะผมโอ้โห โหดจังครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เซียนเจอใครครับผมเซียนอะไรครับผม
เซียนวี่ครับ
เซียนเก้าไอ อันนี้เซียนอะไรครับ
เซียนเก้า
นี่จบคลิปแล้ว